ด่วนด่วนด่วนค่ะ ท้ายติดคลองแปลงเดียวเท่านั้นนะคะโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนนะคะ ตรงนี้นะคะ วันนี้ป้ารัตน์อยู่ที่ตำบลพิกุลออก อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกค่ะ ที่ตรงนี้เนื้อที่ทั้งหมด สามร้อยสามสิบเจ็ด ตารางวา ตรงนี้น่ะราคา เก้าแสนห้าหมื่น บาทค่ะ โฉนดครุฑแดงนะคะ ฟรีค่าใช้จ่ายในการโอนทุกอย่างเลยค่ะ ท่านใดที่สนใจนะคะ ตรงนี้วิวนาคาเฟ่แล้วค่ะ มีวิวเขาเป็นวิวต้นตาลแบบนี้เลยนะคะ เป็นบรรยากาศร่มรื่นค่ะ แล้วก็วิวด้านท้ายนี่โอเพนนะคะ ลมพัดเย็นเย็นนะคะ ตรงนี้ท้ายติดคลองค่ะ เราจะมาชมบรรยากาศท้ายติดคลองกันนะคะ ตรงนี้เป็นท้ายติดคลองค่ะ แล้วก็มีที่งอกอีกประมาณสัก สี่สิบ ตารางวานะคะ บรรยากาศตรงนี้นะคะ มีเพื่อนบ้านค่ะ ที่มาทำโคกหนองนาโมเดลเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือจะสร้างบ้านค่ะ ถมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำประปาไฟฟ้าภูมิภาคค่ะ แปลงนี้นะคะ สวยงามรอท่านอยู่นะคะ หน้ากว้างสวยค่ะ ใกล้ถนนลาดยางประมาณสัก สองถึงสามร้อย เมตรนะคะ เป็นที่นาเดิมค่ะ อย่าลืมนะคะ ที่ดินสวยๆ บ้านพักในวัยเกษียณของเรา มันมีความสุขในวัยเกษียณ เกษียณอย่างมีความสุขนะคะ มีโรงเรียนใกล้วัดนะคะ ตรงนี้ท่านใดที่สนใจ อยากจะมาอยู่กับลูกหลานในบ้านปลายชีวิต โทรหาปรึกษาป้ารัตน์ได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สาม สอง สาม สอง แปด สอง ค่ะ
รักน้อง มานาน